หัวอกคนเป็นแม่ อยู่ที่บุรีรัมย์นางรองฮะคุณแม่เนี่ยไปจ้างช่างมาเลย ให้ช่างมาทำอะไรรู้ไหมทำห้องขังเหมือนเป็นห้องขังในโรงพักเลยฮะ
อืม
ถามว่าแม่แม่ทำเพราะอะไร
อืม
แม่บอกว่าแม่ทำเอาไว้เพื่อรอขังลูกของตนเอง
ฮะ
ทุกคนก็เลยบอกเฮ้ย
ก็รอฟังประชามติไอ้
งงมากทำไมแม่ต้องทำแบบนี้แม่ก็เลย
อะไรนะประชาคมเขาน่ะในวันที่ห้านี่ว่าเขาจะ
อธิบายความในใจ รักลูกไหมรักแต่พฤติกรรมของลูกมันเกินเยียวยาจริงๆ
ยังไง ว่าว่าจะ เขาไม่ให้ขังเพราะว่า
ค่ะ
คุณแม่สารพีอายุหกสิบสี่ปี
กักขังหน่วงเหนี่ยวมันผิดกฎหมาย
คุณแม่เนี่ยเป็นอดีตข้าราชการคุณครูเกษียณนะครับพานักข่าวของเราไปดู
เขา ว่าไม่ให้ขังอะเนาะเพราะมันผิดกฎหมาย
นี่ ห้องเนี่ยมันเปิดห้องขังเลย
แต่ว่า เราน่ะ
จ้างช่างมาทำเอาไว้ภายในบ้านในอำเภอนางรองนะครับ
อืมอยากให้ลูกเราอยู่ อยู่จากเขาอาจจะ
เหมือนห้องขังในโรงพักทุกอย่างแต่มันมีสิ่งอำนวยความสะดวกคืออะไรมีม่านให้
นอนจะ โป๊จะอะไร อะไรของเขานี่แล้วก็
ค่ะ
มี ไวไฟ
นี่
มี
ค่ะ
นะ
ทีวีมีพัดลมห้องน้ำส่วนตัวแต่คุณแม่ขอติดกล้องวงจรปิด
อันนี้มันมาก มีแสง นั่นอยู่ก็
อืม
เตรียมเอาไว้ให้ลูกชายอายุสี่สิบสองปีให้ลูกชายมาอยู่ในห้องนี้
พัดลม เสียบไปจากถ้าเขาอยากดูทีวีก็จะตั้งทีวีให้เขาดูอีกนี่นะคะ
ทำไมแม่ต้องเอาลูกมาอยู่ในห้องนี้
อืม
ใช
คุณแม่สารภาพเลย
่ ค่ะ
ลูกชายแม่ติดยาเสพติดตั้งแต่ สิบหกปีแล้วติดพนันออนไลน์ไม่ทำงานขู่ขอเงินแม่ร้อยสองร้อยบาทบางวันขอสามรอบเลยคุณผู้ชมฮะเช้าเที่ยงเย็นวันไหนไม่มีเงินนะเอะอะโวยวาย
อืม โอ้โฮ อืม
แล้วที่นอนเสื่ออีกค่ะแต่ยังเอ่อ
อาละวาดทำลายข้าวของ ขู่ และเคยขับรถพุ่งชนบ้าน
ตะกร้ากะละมังเผื่อเขาต้องการใช้ล้างมือตักน้ำอะไรเนี่ยแล้วก็อันนี้
จนบ้านพังมาแล้วครับ กระทั่งปีห้าแปด
ไว้นั่งกินข้าว
สามีก็คือคุณพ่อเนี่ยคุณผู้ชมฮะป่วยหนัก
ห้าร้อยห้าสิบสี่บาท
ตรอมใจเรื่องของลูกจนตายแต่ลูกถามว่ารู้สึกไหมลูกไม่รู้สึกครับ
ซื้อทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยทั้ง หมดทั้งเหล็กนี้ด้วยแต่
ค่ะ
ยังเสพยาเล่นการพนันเรื่อยมาเคยมีลูกมีเมียแต่ลูกเมียทนไม่ได้
ของเราเราเอาเราซื้อเอา ใครก็ทำอย่าเล่นนะเนาะคือเรา
อืม
เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่าลูกชายเนี่ยบอกเดี๋ยวจะใช้ปืนยิง
ป้องกัน ลูกเรา safe safe เขาคงจะไม่ สามารถหลุดมาได้
ใครจะอยู่คุณผู้ชมฮะ
ถ้าหลุดมาได้ก็คือกลัวตรงที่หลุดมาได้นี่แหละ
ล่าสุดยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
เออแล้วให้เราทำยังไง
ลูกชายเกิดหลอนยาคลุ้มคลั่งอาละวาด
เออนั่นแหละ
แม่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่บอกเอาตัวลูกไปบำบัดที่โรงพยาบาลนางรองแต่กลัวว่าหากลูกออกมาแล้วจะกลับไปเสพยาอีกเพราะที่ผ่านมาคุณผู้ชมฟังดีๆนะ
เออ อืมก็นั่นแหละเราก็คิด ลูกเราถ้าเขาดีขึ้น แล้วก็ เนาะ
แม่เคยแจ้งจับลูกกรณีที่ลูกเนี่ยขับรถชนบ้านจนพังใช่ไหมเอาจับเสร็จสับปั๊บเอาไปนำตัวไปบำบัดไปที่ไหนบ้าง
ค่ะ
นี้
ค่ายทหารแม่ก็เคยพาไปโรงพยาบาลวัดวาเนี่ยคือแม่บอกฉันไปเป็นสิบครั้งแล้ว
ก็ รอฟังประชามติไอ้ อะไรนะประชาคมเขาในวันที่ห้านี่ว่าเขาจะ
พอลูกเริ่มดีขึ้นก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาอยู่ที่บ้านแต่พอมาอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมฮะไปอยู่วังวนเดิมเลยกลับมาเสพยาเล่นพนันออนไลน์แม่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงและทุกข์ทรมานใจ
ยังไง ว่าเขาทำอะไรบ้าง แค่นี้เขาก็จะหนีบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็มีเสื่อนะคะป
คนเป็นแม่ถามว่ารักลูกไหมูทั้งรักทั้งห่วงอยากให้ลูกเลิกยาเสพติดให้ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแต่ก็หมดหนทาง
นอนแล้วก็ แล้วที่นอนทับเสื่ออีกค่ะจะยังเอ่อ ตะกร้ากะละมังเผื่อเขาต้องการใช้ล้างมือตักน้ำอะไรเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ไว้นั่งกินข้าว
จำใจฮะจ้างช่างมาทำห้องคล้ายกับกรงขังเพราะอยากให้ลูกหายลูกอยากได้อะไรอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่จะหาให้
ห้าร้อยห้าสิบสี่บาท ซื้อทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย
อืม
แต่แค่ไม่ให้ออกไปเสพยาไม่ให้ติดการพนันถามว่าแม่แม่ทำอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายนะแม่บอกก็รู้ว่าผิดกฎหมายแต่แม่หมดหนทางแล้วจริงๆครับ
ทั้ง หมดทั้งเหล็กนี้ด้วย
ให้ทำแบบนี้นะเขาว่าเป็นวิธีการเดียวที่จะเก็บลูกเราได้ เพราะที่ผ่านมาคือไม่ได้ผล มันมาถ้าออกมาเดี๋ยวนี้ก็ขอเดี๋ยวนี้ก็ไปอีกนั่นแหละเขาก็เดินไปในสภาพที่แบบทุกคนเห็นเขาก็กลัวน่ะเหมือนไปยืนจ้องเขาเนื้อตัวก็ไม่เคยอาบน้ำอยากให้ลูกหายให้ลูกได้กินข้าว อยากกินอะไรก็จะหามาให้กิน กินให้อิ่มนอนให้หลับก็มีแค่นี้ในเมื่อ
คุณผู้ชมผมเชื่อว่ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืม
บางบ้านเนี่ยเข้ามาปรึกษาว่ายังไงรู้ไหมพี่ติดยาน้องติดยาจะทำยังไงดีเพราะคนในบ้านก็หวาดกลัว
บางคนก็มาคอมเมนต์บอกเออที่บ้านน่ะก็เพิ่งเผาบ้านตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ได้ยินข่าวเหมือนกันว่าบ้านนี้เขาจ้างช่างมาทำห้องขังเอาไว้ขังลูกชายแต่ทีนี้ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบว่ามันทำได้หรือเปล่าเพราะอาจจะผิดกฎหมายกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือไม่ส่วนตัวเนี่ยเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยแต่การกระทำอะไรก็ไม่ควรขัดกับข้อกฎหมายครับ
ท่านบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับมันมันผิดกฎหมายนะครับผมก็เลยบอกท่านงี้ทางงานท่านก็ท่านก็เลยบอกทางงานเดียวก็ก็ไปปรึกษาหมอดูก่อนว่าจะทำยังไงแล้วก็ยังไม่เคยมีแนวทางไหนนะครับที่เขาทำกันเป็น ครับ ยังไม่เคยมีเลย
นี่แหละเอาคำถามคือแล้วจะเอาเขาไปไว้ไหนล่ะถ้าไม่เอาไว้บ้านแต่เอาไว้บ้านก็กลัวจะฆ่าแม่อีกเนี้ย
ก็เป็นห่วงนะแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะก็คือสุดท้ายถ้าถ้าแก้ที่ต้นทางได้เลยนะคะปัญหายาเสพติดเนี่ย
เออ ใช่
จะทำได้ไหมนะ
<sighs>
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ